น้องน้องอันนี้มันคนละคดีกันนะ
เหรอ
คดีเดียวกันเลยครับ
คนละคดีคนละคดี มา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 
จ้าเอ๋ตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าเอตัวเองมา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 
เดี๋ยวไปไปด้านนอกไปด้านนอกดีกว่าพี่
อะไรครับไม่มีครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่ก่อนพี่ตำรวจนะเดี๋ยวก่อนนะพี่ขอเช็คก่อนนะว่าเรามีอาวุธอะไรบ้างนะ
พี่ตำรวจตำรวจนะตำรวจนะ
ไม่มีพี่ไม่มี
คนก่อนคนก่อน
อะไรอ่ะ
โอเคไปเดี๋ยวคุยที่สว่างสว่างสว่าง
ด้านนอกชื่ออะไรนะณรงค์ฤทธิ์ใช่ไหม
ครับ
อันนี้หมายจับเรานะเรามี
หมายจับอะไรอะพี่
หมายจับศาลอาญาที่สามเจ็ดสี่แปดทับหกหกลงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกของสน.มักกะสันข้อหาฉ้อโกงประชาชน
อ๋อผมมีหมายศาลตอนเนี้ยครับ
เหรอ
ใช่ผมรายงานตัวอยู่มีบิน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าให้
อย่าไปหนึ่งมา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 หนึ่งนั่ง
ให้ ให้ให้พี่อธิบายให้เสร็จทีเดียวเราเคยถูกจับกุมตามหมายจับนี้ไหมหมายจับของมักกะสันเนี่ย
ใช่ครับ
มันมีหลายสอนอนะ
เออ
เราโดนเราโดนหมายเราโดนรายงานศาลของสอนอไหน
เอ่
ที่เราโดนรอบนั้นอ่ะ
อ ของ
พอนี้พี่เช็คพี่เช็คกับเจ้าที่ร้อยเวรที่สอนอมาแล้วนะเขาบอกว่าเรายังไม่โดนจับนะ
เออมัก มักกะสันยังนะ
อันนั้นเป็นเคสเก่าหรือเปล่า ที่เราไปรายงานตัว
เคสนี้เลยครับเพราะว่าเพราะว่าผมไปติดคุกมาเดือนหนึงแล้ว
ปีไหนอันนั้นของสอนอไหนของสอนอไหน
เนี่ยครับเพิ่งออกมา
เหรอ
ส่วนใช่ครับบางสันด้วยทองหล่อด้วยเขาเช็คหมดเลย
เดี๋ยว เหรอ
ใช่มีหมายศาลพี่
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเราเอาเอาเอา
เอามาพี่นะเอาโอเค
ครับขออนุญาตนะ
บนโต๊ะบนโต๊ะบนโต๊ะ
เอ้ย
พี่แล้วก็ไอ้เพจพี่อ่ะ
ฮะ
เพจพี่อ่ะมีคนเอาชื่อผมไปไปไปขายเสื้อของเพจจอแจ๊อะครับ
เอาเหรอ
ใช่
แต่เรา
ไม่ไม่
ผมมีคน
น้องน้องอันนี้มันคนละคดีกันนะ
เหรอ
คดีเดียวกันเลยครับฉ้อโกง
คนละคนละคดีคนละคดีเพราะว่าอันเนี้ยเราไปเราไป
เออสองครั้ง
เราไป
อ๋อ
วันที่สิบห้ามิถุนา
ศาลเขาดูให้หมดเลยครับว่า
แต่ศาลนะอันเนี้ยอันเนี้ยมันหนึ่งพฤศจิกาหกหก
เออ
หมายเพิ่งออกแสดงว่ามันคนละคดีกันนะ
นี่
โทรหาร้อยเวรแล้วหมายยังบังคับใช้อยู่
ไม่เห็นมีหมายศาลอะไรมาเลยอ่ะ
เราน่ะไม่เคยโดนจับตามหมายนี้มาก่อน
มันไม่มีไม่มีหมายฉ้อโกงอันนี้มันไม่มีหมายเรียกมันไม่มีหมายเรียก
ฟังฟังฟังดูด้วยหมายจับศาลอาญาที่สามเจ็ดสี่แปดทับหกหก ลงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกนี่เป็นหมายของสน.มักกะสันข้อหาฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน
เราชื่ออะไร
ณรงค์ฤทธิ์ครับ
อ๋อเราชื่อเล่นชื่อว่าอะไร
ไหวครับ
เป็นคนนครสวรรค์
ครับเห็นเพจมันเด้งมาในฟีดว่าเขาขายเสื้ออะไรเงี้ยครับแล้วสินค้ามันหมด
ก็เลยทำไป
ใช่
สร้างลิงก์สร้างอะไรปลอมหลอกลวงเขาไปทั่ว
ครับ
อ่าใช่ไหม
ครับ ไม่ได้คิดถึงสิ่งที่มันจะตามมากลับมาว่ามันไม่ไม่ถูกไม่ควร
เรารับสารภาพ
เราครับในส่วนตรงนี้
รับนะ
กราบขอโทษ กับทางเพจแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรครับที่ผมไปเซฟรูปมา
อืม
เอามาเพื่อ เจตนาอะไรก็ตามแต่ผมกราบขออภัยจริงๆผมจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกขึ้น
คือบริษัทเยอะเยอะเลยใช่ไหมเราทำประมาณเท่าไหร่
หมายหมายความว่า
ที่ว่าเราเคยไปทำมากรณีอย่างเงี้ย
ก็เยอะพอควรครับ
กับตัวกับใจนะรอบนี้
ครับผม
อันนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครับ
ที่โดนจับ
ครั้งที่สี่ครั้งนี้
ครั้งที่สี่แล้วนะคน มันถูกต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกก็เราก็รู้อยู่กับใจ ทุกอย่างรับสารภาพหมด
ครับ
เคยได้ยินคำนี้ไหม อย่าเล่นกับระบบ
ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ในทุกช่องทางนะคะ